สำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมราคารับซื้อเศษกระดาษนะครับมีการปรับขยับขึ้นนิดนึงนะครับผม สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมราคารับซื้อพวกเศษกระดาษลังแบบนี้นะครับผมวันนี้หน้าร้านนะครับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทนะครับผมต่อมานะครับถ้าเกิดเป็นพวกกระดาษเนื้อสีขาวเป็น เอ สี่ หรือเป็นสมุดเขียนนะครับที่เป็นกระดาษขาวพิมพ์ด้วยหมึกสีดำหรือเขียนด้วยหมึกสีเดียวนะครับผมวันนี้เนี่ยหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทครับสำหรับกระดาษขาวดำและต่อมานะครับผมสำหรับกระดาษหนังสือกระดาษย่อยกระดาษรวมสีนะครับที่เปิดออกมาปุ๊บแล้วข้างในมีการพิมพ์สีแบบนี้นะครับผมวันนี้ที่หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทยี่สิบครับและสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับและสำหรับลูกค้าที่อยู่ในเขตเมืองพิษณุโลกนะครับผมแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเรามีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับผมแล้วขั้นตอนก็ง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับผมหรือปกติแล้วเนี่ยผมจะทำการแปะลิงก์ ไลน์ แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดน้องๆทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ